เพราะว่าไม่รู้จักวิธีการเช็คยอดเช็คหนี้ไง ระวังแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นที่เอาบัตรประชาชนใบเดียว ไปกู้เงินไปทำธุรกรรมการเงินตรงไหน เพราะเขาเพิ่งจะเอาบัตรมาคืนอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้ที่ยังไม่มาเขาไม่กล้ามาเพราะผู้ใหญ่ประสานไปแล้ว เขาบอกว่า
อ๋อตอนแรกคุยกันว่า
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรผู้ใหญ่ไปช่วยเขาไม่ได้ ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหนี้หรือเปล่าก็มี ค่ะเจ้าหน้าที่ธนาคารแหละ รับรองเลยเนี่ย อะไรวิศวกรเครื่องบินไม่ได้ดูหน้าเลย
ก่อนการบิน แล้วจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่เคยเลย ไม่รู้อะไรรับจ้างอย่างเดียว
สามแสนเจ็ดแล้วก็อันนี้คือรายการถอนทั้งหมดสิบสองรายการใช่ไหม สิบสองรายการสามแสนเจ็ดหกหมื่นราคายอดมันตรงกัน แล้วก็คือนี่คือยอดรายชื่อของแต่ละคนที่โอนออกไป เนี่ยโอนไปทางนี้เหมือนว่านี่อ่ะ สำรวยสำรวย สำรวยขึ้นชัดเลยสำรวย
อ๋อมีชื่อนามสำรวย
ใช่พี่ขึ้นชัดหมดเลยว่าไปไหนมั่ง ผมเจาะจงได้เลยไงว่า
ผมขออนุญาตวาง อ่านี่คือ
ใช่ไอ้แล้วอีกฉบับหนึ่งคือว่าเป็นหลักฐานของชื่อว่าเราเราเราถ้าเราเจาะจงจะจับ เราสามารถเรียกรายชื่อชุดนี้มามาสอบปากปากคำได้ก่อนตอนนี้เอาง่ายๆที่ผมที่ผมต้องการตอนนี้นะ เรียกรายชื่อชุดนี้มาสอบปากคำก่อน
เป็นรายชื่อจาก
จากการโอนเงินที่
โอนเข้าโอนออกแต่ไม่ใช่ชื่อ
ง่ายๆว่าได้ยอดยอดผมผมได้ยอดสามแสนเจ็ด
คือ แล้วแล้วปรากฏว่าไอ้คนที่โอนเข้าบัญชีไม่ใช่ชื่อคนกู้
ใช่
แต่เป็นชื่อคนเหล่านี้ที่เรากำลังตามอยู่
เงินเข้าบัญชีถามว่าเป็นไม่ใช่ชื่อของคนกู้มันไม่ใช่ที่เป็นที่อ้างอิงนายสมบูรณ์
สามสามแสนสาม
ข้อกฎหมาย เพราะว่าผู้ใหญ่เขาร้อง
ก็ขอสอบก่อน
ครับสอบปากคำก่อนรวบรวมพยานหลักฐานก่อนครับ แต่วันนี้ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไม่สบายใจ ไม่สบายใจก็เชิญลูกบ้านมาผู้ใหญ่ก็ไม่สบายใจ
เหมือนกับว่ากู้อ่าห้าแสน เขาขอจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง เอาแค่ครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็แบ่งกันนะว่างั้นเถอะ ให้สมปองเนี้ยห้าแสนเพราะสมปองกับเมียเนี่ยรวมเป็นเงินแล้วห้าแสน ขอจ่ายที่สองแสนห้า ทีนี้ทางสมปองก็ไม่ยอม ผู้ช่วย จะโดนยิ่งกว่าผู้ใหญ่อีก เขาก็จะโทรมา บอกว่ามันเสือกอะไรมันยุ่งอะไรเขาทำถูกต้องหมด ถูกต้องทุกอย่างที่เขาทำนะ คือว่าเขาทำตามระบบระเบียบอะไรของธนาคารอะไรมี อะไรที่หนังสงหนังสือก็เลยบอกให้เอาออกมา ให้มาทำเลย ที่ศาลากลางบ้านเนี่ย ผู้ใหญ่พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านได้รับทราบเกิดว่าไม่มาวันนี้
เขาไม่มีเพราะว่าเขาเขาส่งต่อไปอีกที่หนึ่งเขา
วันต่อไปก็ต้องมาเอง